โคมไฟติดเพดานลายใหม่มาแล้ว รุ่นนี้เปลี่ยนแสงได้ถึง สาม สี โคมไฟติดเพดานรุ่น Sunny C ศูนย์หก เปลี่ยนสีได้ในโคมเดียว ขนาด สามสิบหก วัตต์ ความกว้างของหน้าโคมอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตร ตัวโคมเปลี่ยนได้ สาม แสงเพียงแค่กดสวิตช์ แสงสีขาว Daylight แสงสีเหลือง Warm White แสงสีขาวนวล Cool White ตัวฝาครอบมีลูกเล่นลวดลายประกายดาว ตัวโคมลดแสงแยงตา แล้วก็มีค่ามุมกระจายแสงที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สว่างทั่วพื้นที่ ฝาครอบทำจากโพลีคาร์บอเนตครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนาน เหมาะสำหรับติดตั้งภายในอาคารนะครับ บ้านพักที่อยู่อาศัย คอนโด อพาร์ตเมนต์ ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก และที่ที่ต้องการแสงสว่างสบายตา โคมไฟติดเพดานรุ่น Sunny C ศูนย์หก หาซื้อ